คืออย่างกรณีของเคสของพี่ขิมอะ
อือฮึ
ถ้าเต๋รู้อยู่แล้วว่าพี่ขิมคือเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคือเริ่มหางานเริ่มไปสมัครแอร์เริ่มอะไรแล้วอะเขาจะไม่ได้ defend ให้พี่ขิมขนาดนี้จนไปทะเลาะกับโอเอ๋วแรงขนาดนั้นอะเต๋เหมือนเป็นคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยแล้วทุกคนกำลัง move on แล้วตัวเองยังอยู่จุดเดิมด้วยความแบบแรงกล้า
แน่วแน่อืม
ความแน่วแน่ของตัวเองที่แบบเหมือนภาพแรกที่ได้เห็นพวกเขาไว้อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วฉันไม่เหลืออะไรเลยในในวินาทีนั้นก่อนที่จะมาแบบทำความเข้าใจกันตรงหน้าพระจันทร์เมื่อกี้
อืม
เออคือในมุมนั้นคือมันก็ดาวจริงๆอ่ะสำหรับตัวเต๋อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เตะไปรับสารของแก๊งเพื่อนโอเอ๋วมาว่าการเป็นนักแสดงคือสิ่งที่ง่ายดายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ไม่คิดอย่างนั้นเขากำลังแบบว่าต่อสู้กับคำถามเหล่านั้นโดยการที่มี
พี่ขิม
พี่ขิมเป็นตัวคอยที่อธิบายความพยายามทั้งหมดที่เขา จะสรรสร้างขึ้นมาเพื่อการเป็นนักแสดงอะพี่ขิมมันดันไปพูด story ต่างๆอะทำให้เต๋ยิ่ง เชื่อมั่นเออ
respect และและเชื่อมั่นและ believe ในตัวพี่ขิม
อะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่า อืมพอมาเหมือนคนอกหักอะไรเงี้ยมันก็เลยอินซะจนแบบ
เออ คนที่มันมีความฝันอันแรงกล้าอยู่แล้วโดนแบบทลายความฝันตัวเองลงมาแล้วในที่สุดสุดท้ายแล้วเต๋อาจจะกลายเป็นคนที่แบบ ไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อไปแล้ว conflict มันยากกว่าไอ้นี่อีกอะยากกว่าตอน part หนึ่งอะเพราะ conflict อันนี้มันเล่นกับแบบสังคมใหญ่มากอะคือ you จะไต่ขึ้นไปเป็นดาวได้ไงวะอะไรเงี้ยมัน
อืม
มันดูแบบ
ยาก
ยากมากในขนาดเต๋เองอย่างเงี้ยมันก็แบบเนี่ยจะต้องแบบสู้กับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกแล้วสู้กับสังคมที่จะต้องไต่ขึ้นไปเป็นดาวอีกมันแบบ ไม่รู้เลยอะว่า
อืม
I promise you the moon เนี่ย
ความหมายจริงๆมันคืออะไร
คือ promise you นี่อาจจะหมายถึงความฝันของตัวเองหรือเปล่าอ่ะ
อืม
เข้าใจปะแบบจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยเออมันอาจจะไม่ใช่แค่แง่ของความรักก็ได้ทำได้หรือเปล่าอ่ะเออ ทำได้หรือเปล่าอืม
ส่วนเรานะเรามองเป็นสอง part อย่างนี้แยกกันก่อนก่อนดู part ห้ากับ part หลังดู part ห้าตั้งแต่ part หนึ่งถึงสี่อะเราอะรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจตัวละครเต๋เลยเรารู้สึกว่าเราแบบเราไม่เห็นด้วยเราอึดอัดเราไม่ชอบเรารู้สึกหงุดหงิดไปหมดเรารู้สึกแบบอะไรของมึงวะทำไมไม่เข้าใจโลกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อันนี้ในความคิดเรา
อืม
แต่พอหลังจากดู part ห้าจบมันทำให้เรารู้สึกว่า เขาแค่เด็ก มันยังไม่ถึงจุดที่เขาจะต้อง
ปิ้ง
เจอโลกกับความเป็นจริง เขามองแค่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาต้องทำตามความฝันด้วยแรงกล้าเพื่อให้เขาได้มาซึ่งสิ่งที่เขาฝัน แต่ในขณะเดียวกันคือเขายังไม่ถึงจุดที่ต้องจ่ายค่าเทอมเองหรือต้องดูแลตัวเองคือเข้าใจไหมคือทุกวันนี้พ่อแม่ยังส่งเต๋อยู่พ่อแม่ก็ส่งโอเอลแหละแต่อย่างโอเอลอ่ะเขาค้นพบตัวเองเร็วจุดที่เขาอยู่อ่ะมันไม่ได้มีความสุขสำหรับชีวิตเขาเขาก็แค่เอาตัวเองออกมาและไปอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขา happy กว่าส่วนของพี่ขิมเนี่ยการเบนของพี่ขิมคือการเบนเมื่อถึงเวลาแต่ของเต๋อ่ะใช่เขามันเรียนจบแล้วมันต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแต่อย่างเต๋มันยังไม่ถึงจุดนั้นมันเลยทำให้เต๋แค่
อืมมันเรียนจบแล้วอะ
แค่ยังมองภาพไม่ออก พอเราดู part ห้ามันเลยทำให้เราเข้าใจเต๋มากขึ้นเพราะอย่างเราเองอะในช่วงเวลาหนึ่งที่เราเรายังไม่ได้ทำ YouTube กับเติ้ลเรายังไม่ได้เอ่อมาเป็นผู้จัดการนักแสดงอะเราก็แอบคิดว่าเราต้องไปสอบบรรจุเป็นครูนึกออกปะตอนนั้นอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบมาเป็นฟรีแลนซ์หรือมาทำแบบ YouTube หรือว่าออกมาเป็นผู้จัดการนักแสดงแล้วเต็มตัวแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปโฟกัสอย่างอื่นอะเราก็รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นติวเตอร์นะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลยเราต้องไปเป็นครูนะในระบบข้าราชการเราไปสอบบรรจุนะในสิ่งที่เราไม่ชอบเพราะในวินาทีนั้นคือเราต้องเลือกแล้ว
อืม
เขายังเด็กจริงๆอะไรเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยมันก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ซึ่งการที่เขาเรียนรู้ครั้งเนี้ยสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันมากพอที่ทำให้เขาเปลี่ยนตัวเองแต่ถ้า
อืม
part หน้าหรือ อี พี หน้าเขายังมีการไม่เปลี่ยนตัวเองแบบนี้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้จะงี่เง่าแหละ
อืม
อืมแต่ณตอนนี้ยังไม่ใช่เออ
อืม อืมนี่รู้สึกว่าเรื่องนี้มัน tribute วงการบันเทิงมากๆแล้วก็วงการนิเทศ
อืม อืม
มากๆคณะนิเทศอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอาจจะเป็นนิเทศที่เขาเรียนจบกันมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีมันมีความเป็นคนในคอมมูเขาอะคนในชุมชนนิเทศเขาอะที่แบบเป็นความทุกข์ของคนนิเทศจริงๆที่ต้องแบบประสบพบเจอมาอะไรเงี้ยอืมอันนี้คือไม่อยากยกเคสแต่ว่ามันเป็นเคสที่แบบมันเห็นได้ชัดเจนอะอย่างคนที่เราพูดถึงเขาก่อนหน้านี้ก็คือพี่โอปออะ
อืม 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 เออ
ที่แบบกับ character ขิมแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่พี่โอปอไปสมัครแอร์จริงๆแล้ว
ใช่
ก็คือติดจริงๆด้วยอ่ะแต่ว่ามันแค่เป็นกลิ้งเดียวจริงๆอ่ะที่ทำให้เขาแบบเปลี่ยนกลับมาเพราะว่าการได้รับโอกาสจากแบบจากพี่ๆอ่ะจากพี่ๆข้างบนที่อยู่ในแบบคณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งถ้าขิมมีโอกาสแบบนั้นเหมือนที่พี่โอปอมีอ่ะเขาก็ต้องกลับมาอยู่แล้วไงเพราะว่าเงื่อนไขชีวิตมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ที่จะเหมือนกันทุกคนจริง
อืม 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 มันก็เหมือนฉันแหละถ้าเธอไม่ตัดสินใจชวนฉันมาทำช่อง YouTube ตอนนี้ฉันอาจจะบรรจุเป็นข้าราชการครูอยู่ต่างจังหวัดก็ได้
ๆอืม
เข้าใจปะฉันอาจจะใส่ชุดสีกากีแล้วเป็นครูเฟสเฟียสอยู่ต่างจังหวัดนึกออกไหมอ่ะเข้าใจ
อืม อืมเป็นคุณครูออนไลน์คุณครูที่แบบว่ามีคลิปไวรัลออกมาก็อาจจะเป็นอีก
เอออะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะเออ
way นึงที่ยัง
นึกออกปะ
สุดท้ายคนเรามันก็จะ
มันก็ทิ้งว่าเป็นตัวเองไม่ได้แต่แค่มันอยู่ในบริบทที่มันจำเป็นจะต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แต่ถ้าเกิดเราเป็นโอเอ๋วอะการกระทำของเต๋อะเราก็รู้สึกว่าการ
เราลังเลแล้วนะที่จะกลับไปคบอุ้ยขอโทษแรงไปปะ
การการ การที่มา
คิดได้
ในความรู้สึกส่วนตัวยังเชื่อมั่นกับการกระทำก่อนหน้าที่เขาจะมาพูดขอโทษอะ
เข้าใจ
รู้สึกว่าการที่คนเราจะพูดกับอารมณ์ตอนนั้นอะแม่งดูแบบมึงไม่รักษาน้ำใจหรือว่ารักษาความรู้สึกของเราเลยแล้วสุดท้ายพอมึงไปคิดมาได้แล้วเสร็จแล้วมึงก็จะมาขอโทษ
อืม คือดี
อ้าวแล้วความรู้สึกล่ะ
ใจอยู่
เฮงเป็นเหมือนพี่เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นโอเอ๋วอะพี่ลังเลแล้วนะว่า พี่จะแบบแต่พูดยาก
แต่โอ้ยมันรักมากเลย
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใน position ที่เรารักเขามาก
อืม
นึกออกปะถ้าคนที่เรารักเขามากเราอาจจะให้อภัยง่ายกว่าโอเอ๋วด้วยซ้ำอืม
อืมต้องคุยอ่ะ
เออนั่นแหละ
ถ้าเต๋ยังเลิกนิสัยนี้ไม่ได้ อนาคตเต๋เต๋จะต้องเป็นคนที่ทรมานมาก
จริง
เพราะว่าเต๋จะผิดหวังกับทุกอย่าง
อืม
อืม
อย่าลืมว่าโลกมันคือการเปลี่ยนแปลงเว้ย สมมุติถ้าเต๋มีตัวตนจริงๆอะเราแบบอยากเดินเข้าไปหาเต๋แล้วแบบเต๋
อืม อืม
เต๋ต้องปล่อยวางนะ มันไม่ผิดที่วันนี้เต๋จะเป็นคนแบบนี้ แต่ว่าเราขอพูดในฐานะที่เราเป็นห่วงเต๋ได้ไหมว่าแบบว่าเฮ้ยมึงจริงๆนะถ้ากูมีเพื่อนแบบเนี้ยกูจะเป็นเป็นเพื่อนที่กูห่วงมากที่สุด
อืม <laughs> อืม เออ
อืมเพราะเราเรารู้สึกว่าเขาแบบ
เพราะว่า แม่งผิดหวังกับทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอผิดหวังทีจะพูดอะไรออกมาที่แบบทำร้ายคนอื่นมันจะกลายเป็นว่าไม่มีใครอยากอยู่ด้วย
เออเออ
อืม
ขนาดคนที่รักที่สุดอะยังกล้าพูดขนาดนั้นตัวเองบอกว่ารักโอเอ๋วมากแต่ในวันที่ตัวเองแบบไม่ได้ดั่งใจไม่พอใจก็คือสาดเสียเทเสียเลยพูดออกมาได้ไงว่าแบบพยายามมากพอหรือยัง
อืม
คิดว่ามันพอหรอไปแค่ครั้งเดียวคือท้อแล้วหรอไม่จริงอะคือมึงติดเพื่อนใช่ไหม
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็มา defend นะแต่ก็ฟังไม่ขึ้นอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรมันเกิดขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวเต๋ก็ต้องผิดหวังอีกเพราะว่ามันไม่มี
เออ ใช่
อืม
อะไรได้ดั่งใจเผลอๆตอนจบเต๋อาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้เพื่อนเราอะทำงานตรงสายกี่คนเรายังทำงานไม่ตรงสายเลย
อืม อืม อืม
อืม
ฉันยังได้ฉลับไปแค่นิดเดียวได้ทำภาพยนตร์แค่เรื่องเดียว
ทหารเนี่ยทำงานไม่สงสารเลย
ใช่ แต่ลองเข้าไปแข่งรายการช่วงสิเปลี่ยนแน่
เออ อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้จะพูดก้ำกึ่งแหละระหว่างเต๋กับโอเอ๋เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเนาะคือเราแค่รู้สึกว่าแบบว่า ถ้าฉันเป็นโอเอ๋วฉันคงแบบใจสลายมากเพราะฉันรู้สึกว่าแบบ ฉันก็แอบเสียสละบางอย่างแล้วฉันก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าแบบ
อืม
ฉันไม่ได้ทำได้
อืม
คือฉันเสียเซลล์ของตัวเองอยู่แล้วอะ
อืม
คือแบบ
อืม
หลายๆอย่างที่เรามาทำตรงนี้หรือว่ามาเรียนตรงนี้มันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากเต๋อะไรเงี้ยคือฉันไม่ได้แบบมีความฝันของตัวเองตั้งแต่ต้น
อืม อืม
แต่เต๋พูดถูกอย่างหนึ่งคือโอเอ๋วแบบเป็นคนคอยตามคนอื่นคือแบบชอบชอบอะไรแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคือแบบมันมันก็อาจจะเป็นมุมมองที่แบบ
อืม
ซีรีส์อยากให้เรามองเห็นโอเอ๋วเป็นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ผิดคือวันหนึ่งอ่ะมันมันอะไรก็ได้อ่ะ
อืม
สมมุติถ้ามันมีเงื่อนไขมาว่าแบบว่า ต้องหาเงินให้ได้หนึ่งแสนอ่ะ อยู่จะไปนั่งแคสงานอยู่ปะเต๋ก็ยังจะยังคงเป็นนิสัยอย่างเงี้ย
อืม
จนจนน่าจะเกือบจบข้อมูลจากสัมภาษณ์ที่เราฟังฟังมาของแปลรักอะไรเงี้ยซึ่งแบบตัวละครจะมีความเป็นตัวเองมากแล้วก็มีเหตุผลมีเหตุและผลของตัวเอง
อืม อืม อืม
เต๋น่าจะแก้ตรงนี้ไม่ได้แล้วมันน่าจะเป็นจุดอะไรสักอย่างที่ทำให้คนที่เต๋คาดหวังไว้อะต้องไปจากเต๋
อืม อืม เออเออ ทีละคนสองคน
อาจจะเป็นความฝันของเต๋เอง
เออ
ที่แบบ ด้วยความที่เต๋เป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วเต๋ก็เลยอาจจะไปไม่ถึงในจุดที่ตัวเองแบบ
เออ
วาดฝันไว้อะไรเงี้ย
Best scene ของฉันก่อนเลยนะ
อ่ะ
ฉันชอบซีนที่ทะเลาะกันหน้าบ้าน
อ่า
ชอบป้าคนนั้น
นั้น
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
คือฉันแค่รู้สึกว่าฉันชอบซีนนั้นมาก เพราะฉันรู้สึกว่าฉัน
อืม
เห็นความผิดหวัง ในตัวเต๋ของโอเอ๋ว แบบที่เข้ามาทำงานกับความรู้สึกฉันได้อย่างเต็มรูปแบบ
อืม
แววตาที่โอเอ๋วมองเต๋มันคือแววตาโอ้
กลืนอยู่
สัส
คืน
ถ้ามึงจะเกินอะนะมึงบอกให้กูหยุดพูดแล้วหาไว้จบ
มันไม่ไหวจริงๆอะมันมัน
จน
ตีสองครึ่งอะ
มันตี
เออตีสองครึ่ง
มันจะตีสามแล้วอะ
เด็กๆควรได้นอนแล้วอ่ะเวลาเนี้ย
คือมันไม่ไหวแล้ว
มึงมึงไปดูนะมึงไปดูนะมันไม่ได้จริงๆ
คือมันไม่ไหวแล้ว
แววตาของโอเอ๋วที่มองเต๋มันเต็มไปด้วยความผิดหวังจนฉันรู้สึกผิดหวังในตัวเต๋แบบมากๆจนฉันรู้สึกว่าถ้าเต๋คือน้องฉันฉันจะเดินเข้าไปแล้วตบหัว
ทุบหลังทุบหลังเลย
ตบแบบ
สติ
อย่างนี้เลยอะสติเลยแบบ
เป็นอะไร
ตื่นเป็นอะไร
นั่นชีวิตเขา
อะไรอย่างนี้เลยมึงแล้วพอวินาทีที่รู้สึกผิดหวังมากๆอะ
อืม
เห็นตัวเองในตัวเต๋
อืม
อืม
ที่ชอบไปคาดหวังกับคนอื่น
เตะเล่นดีมาก
ใช่
ซีนเนี้ยอืม
มันเลยยิ่งแบบ
อืม
ปากเบี้ยวเลยกูปากเบี้ยวเลยโหซีนนี้แม่งแบบ
Impact
miracle มากแบบมันเป็นอะไรที่แบบ special มากของฉัน
อืม
ก็เลยเลือกอันนี้เป็น basic
เออแล้วก็ motif สำคัญก็คือการที่สาดน้ำไป
อืม สาดน้ำแล้วรองเท้าเลอะ
รองเท้าคู่
ใช่
ให้เห็นอีกทีว่า
ก็คือหมายความว่ามันเปื้อนแล้ว
มัน
มันไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ก็รีมายภาพเก่าเดิมๆว่าเออนี่รองเท้าคู่ที่แบบเคยสัญญากันไว้เคยซื้อให้กันไว้วันนี้มันเป็นอะไรไปหรออะไรเงี้ยคือเต๋พูดว่าก็อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ อืม
feel ไหม
ถ้ากูเป็นโอเอ๋วนะ กูพูดคำนี้เลย
บอกเลิกกูเถอะแล้วมึงพูดคำนี้ไอสัตว์
พูดคำกูจะ
อืม
เออ
ล้างมือแล้วค่อยเดินอีดอกเจอ
เออ
สักหนึ่งสักหนึ่งไหนๆก็ทะเลาะแล้ว
กันหน่อย สักหนึ่ง
<laughs> เออ
จะบอกป้าว่าหยุด
เออ
เอาเลย
เอากะละมังมานี่
เคาะหัวทีนึง
ขอเลย
มึง
โป๊กอีดอกเจอกูค่ะก่อนเดินหนีกูบอกแค่นี้และอีป้าสารทำแต่กูก็ซวยไปด้วยวันวันนั้นนะกูเพราะกูจะด่าให้แต่เพอ
มึงเป็นอะไร เออ
ดีเป็นโอเอ๋วถ้าเป็นบิโกมอยแบบกูนะโน้ย ของขนมหวานคือชื่อภูเก็ต
เฮงชอบฉากเต๋เดินมากับพี่ใจ กำลังลงมาแล้วก็เห็นพี่ขิมซ้อมอยู่
อ๋อ
อืม อี พี
เออ
part หนึ่งเลย
ชอบมุมภาพชอบมุมกล้อง
อ่าอืม
ตรงที่เต๋กับพี่ใจยืนอ่ะมันเป็นมุมเส้นโค้ง
อืม
การจัดวางองค์ประกอบของภาพมันทำให้เรารู้สึกว่าตรงที่เต๋ยืนมันคือจุดก้ำกึ่งของ การ ขึ้นของดวงอาทิตย์และลับฟ้าลงไป
อืม
ไม่รู้ว่ากำลังจะขึ้นหรือกำลังจะตก
อ๋อ
แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ที่มีข้อความเด้งขึ้นมาปริ้ง
เหมือนเหมือนเล่านิทานวิทยุเลยอ่ะ
<laughs> เอ อแล้วมันก็แบบว่าเด้งขึ้นมาปริ้งอยู่ไหนแล้ว
เออดีดีดี อืม อืม
รออยู่นะ
อืม
จากโอเอ๋ว นี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตของเต๋
มึงเหมือนหมอดูมากอ่ะต่อได้เลย
เออในในความรู้สึกเหมือนแบบสายสายมูเตลูหรือว่า ดูดวงอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งมองไปข้างล่างเห็นพี่ขิมซ้อมอยู่ตรงลานที่เป็นรูปพระอาทิตย์
เออ
ซึ่งมองลงไปอ่ะมันจะเป็นพระอาทิตย์มันอาจจะถ้าเกิดตัดสินใจว่า เดี๋ยวไว้ก่อน ขอไปซ้อมบทกับพี่คิมหรือว่าเป็นการฝึกฝนการแสดง
มันอาจจะเป็น
มันอาจจะเป็น
ดวงอาทิตย์ขึ้น
ดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นนิมิตหมายที่ดีในการก้าวไปสู่อนาคตที่
มึงมามึงมาขายของกูแหละ
ที่ฟาดที่วาดฝันไว้เข้าใจปะอาจจะได้เป็นนักแสดง
เออ เออเออ
ล่าสุดที่ฟาดแล้ว
ที่ฟาด
แต่ดัน
ดัน
ไปหาโอเอ๋ว
เหมือนรายการแบบเมาเมาตอน
อืม
อะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เช้า
เออเออ
ไปหาโอเอ๋วซึ่งแบบไปแล้วก็เจอแต่สิ่งผิดหวังสิ่งมัวหมองใจ
เออ เออ
ไปแล้วแบบไม่มีความสุข
อืม
อะไรอย่างเงี้ยชื่อไปเห็นภาพบาดตาบาดใจที่แบบ
เพราะการตัดสินใจครั้งนั้นทำให้เห็นรอยสักนั้น
เออทำให้เห็นรอยสักนั้น กับฝูงเพื่อนที่แบบว่า
ทำให้เห็นว่าไปสักน้ำเพื่อนม
ที่รู้สึกไม่โอเค
เอ
า
ก็คือหมายความว่าให้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่โอเคทุกอย่าง
อ องค์ประกอบของภาพนั้นแบบว่ามันสามารถเล่าเรื่องทำให้เห็นนิมิต
เออสิ่งนี้
เป็นแบบเรื่องพวกนี้ออกมาได้อะไร
อุ้ยเออดีดีแต่จริงๆนะ
อะไรอย่างเงี้ย
กูก็เกาแขนไปเรื่อยเลย
แต่จริงๆนะคือแต่จริงๆคือมันก็คิดได้จริงๆนะ
เออเออแบบว่ามันบังเอิญเห็นอ่ะ
เพราะว่า เขาก็บอกไว้อยู่ว่าเส้นทางของแต่ละคนอ่ะมันมันไม่เหมือนกันแล้วมันบางทีมัน
มันไม่เหมือนกัน
เออ
จะต้องแบบโฟกัสเส้นทางตัวเองไปก่อนก็ได้แล้ว
อืมอืม
เข้าใจปะคือแบบแต่ละคนเส้นทางไม่เหมือนกันจริงๆถ้าวันนั้นเขาเขาเลือกที่จะโฟกัสเส้นทางของเขาเขาก็อาจจะแบบ สองคนอาจจะเดินไปด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งณปัจจุบันนั้นโอเอ๋วอาจจะโอเคกับเพื่อนๆหรือว่าโอเคกับสิ่งที่เต๋จะไม่ได้มาหรือ
เออ
เขาอาจจะไม่ได้มีกระจิกกระใจกระวนกระวายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อืมแต่ดันทำให้เสียบรรยากาศ
ในฉากนี้แหละเรารู้สึกว่าขิมอะทำมากพอแล้วประกาศให้ทุกคนรู้ซ้อมใต้สอรออาคารรวมให้ทุกคนเห็นนะว่านี่คือความฝันของฉันกูพยายาม
อืมอืม
ที่สุดแล้วแต่มันได้แค่นี้จริงๆพวกมึงเห็นความฝันกูไหมเออถ้าพวกมึงจะเอากูไปเป็นไอดอลนี่แหละคือความพยายามของกูที่เป็นไอดอลได้แต่วันหนึ่งมันแสงมันก็ต้องดับลงไป
อืม
อืมอืม
เรื่อยๆได้อะไรเงี้ย
อืม
เอออืม
เออคือเขาก็เต็มที่ที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ขอเลือกเอ่อซีนบนโต๊ะอาหารละกัน รู้สึกว่าแบบฉากนี้เป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งเลยในเรื่องที่
อืม
ที่เป็นจุดแตกหัก ทำให้ อี พี นี้ดูแบบซึมซึมเศร้าๆ เพราะว่าที่ผ่านมามันมันคลุมเครือระหว่างการที่จะแบบว่ารู้สึกดีไหมวะ กูคาดหวังได้ไหมวะ กูอย่างนั้นได้ไหมวะ กูพูดอย่างนี้ได้ไหมวะ คือมันอยู่ในใจกูมานานมาก กูพูดได้ปะ กูอยากพูดจังเลยอ่ะ มันไม่มีจังหวะสักที หนึ่งเลย มันคงเป็นความในใจของเต๋ที่ที่มันเก็บไว้นั่นแหละ เพราะว่า
อืม
อืม
มึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วบางทีเราก็พูดจาอะไรออกไปที่มันดูแคลนเพื่อน ก็กูรู้สึกอย่างเงี้ยว่ามึงแบบเป็นอย่างเงี้ย แต่แบบโอกาสอื่นกูอาจจะไม่มีจุดที่ได้พูด
อืม
แต่วันเนี้ยคือกูอารมณ์เสียเว้ย กูเฟลมากแล้วแบบ
อืม ขอมีเหตุผล
กูไม่พอใจ
ที่ต้องพูด
อะไรบางอย่างที่แบบกูกูต้องการมึงมากเลยแต่มึงไม่มา หรือว่าแบบ
อืม
ตอบช้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้กูรู้สึกว่าแบบ
อืม
กูก็เลยตัดสินใจมาคนอื่นไง
เขาคงหนักจริงแหละ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็คงเตะก็คงแบบเอองอนงอนขั้นสุดอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันทำให้ตรงนั้นอะเรารู้สึกว่าบิวกิ้นเล่นละเอียดมากแบบ
อืม อืม
เราชอบจังหวะที่พูดไปแล้วแบบยิ้มไปแล้วแบบลอยหน้าลอยตาของ
อืม
อืมอืมเออ
ของเต๋มาก คือกูถ้ากูอยู่โต๊ะข้างๆแล้วกูได้ยินอะ
อืม <laughs>
อีเต๋อะ
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้เป็นพี่ขิม
กูกูเสือกเลยอะ
เป็นพี่ขิมอะแต่มึงกูจะฟังเขาพูด
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบมันทำให้มันก่อนหน้าเนี้ยคือเขาเลี้ยงความรู้สึกเรามาตลอดเลยว่า
อืม
อืม
ถ้าใครที่เป็นทีมเตะอะคือจะรู้สึกปะทุอยู่ในใจอยู่แล้วว่าแบบกูอยากพูดจังเลยกูอยากพูดจังเลยเมื่อไหร่กูจะได้พูดคำนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือในมุมโอเอ๋วก็คือแบบว่า
เออ อืม
ก็ก็นี่ไงมาแล้วไง
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อืม
นักแสดงตรงนั้นแม่งส่งเสริมกันไปหมดอะในขณะพี่ท็อปกับพี่ใจนั่งอยู่ตรงนั้นนะเหมือนจะไม่มีบทพูดอะไรมากมายอะแต่ถ้าเกิดแบบดูดีๆอะคือเขาส่ง
อืม
ใช
อืม
ส่งคือฝั่งตรงข้ามเขาคือไอดอลเขาหมดเลย
่
เออ
คือเขากำลังอยู่หน้าพี่ท็อป
กับ
ที่เขาเคยชี้อยู่ในโปสเตอร์กับพี่ขิมที่เขารู้สึกว่า
ขิม เออ ใช่
นี่แหละต้นอย่างของความพยายาม
ใช่พี่เห็นไหมว่าเนี่ยความฝันผมเป็นอย่างพี่ไง
เออเนี่ยโห นี่แล้วผมสอนในโอเอ๋วมันด้วยว่ามันนะต้องพยายามมากกว่านี้นี่
ใช่ พี่ยอมรับผมหน่อยพี่พี่คิดเหมือนผมหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
เกลียดคำพูดที่แบบว่ามาบอกว่า เมิมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วเห็นหน้าโอเอ๋วปะ
<laughs> กูเครียดเลยอย่าพูดซ้ำ
ใช่ไหมอ่ะ
เออ
แบบ
มึงเป็นมึงมึงมึงรู้สึกไง
โอ้ยเป็นอย่างเงี้ย
กูเปลี่ยนบ้างก็ได้มึงไม่ต้องมารู้ดีแทนกูครับ
อย่ารู้ดีค่ะ
เออแบบว่า ถึงแม้กู
อย่าดูดิค่ะ
อาจจะไม่เปลี่ยนแต่กูก็อาจจะมีเรื่องเปลี่ยนนิดนึงก็ได้อะไม่ต้องมาพูดเหมา
อืม
อืม
รวมได้ป่ะ
เออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ให้ให้เราได้พูดเองว่าเราไม่เหมือนเดิม
feeling แบบมึงเคยสอบตกมึงก็จะโง่อย่างเงี้ยงั้นแหละอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคนเรามันก็มีการพัฒนาค่ะ
เออ
เออ
เบสซิ่งของเตลล่า
ปวดหัวเลยอะ best scene ของเราก็คือซีนอ่ะคุยกันต่อหน้าดวงจันทร์
อ่า
เพราะว่าเราคาดหวังจะได้เห็นอยู่แล้วจากชื่อเรื่องก่อนเนี้ยมันคือแบบ I told sunset about you คือแบบ
อืม
แหลมพรหมเทพ
ตอนจบ
แหลมพรหมเทพหรือว่าการไปพูดต่อหน้าดวงอาทิตย์ต่างๆอะไรเงี้ยมันคือช่วงเวลาของแบบของแบบนั้นอะแต่พอตอนเนี้ยพอธีมเรื่องมันมาแบบความแบบ
อื ม
มืด
I promise to the moon
เออความมืดมืดหน่อยมันมันก็มันก็ได้เห็นอีกเงี้ยมันแบบเป็นการแบบทำแบบสลับกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยนอกจากชอบในในแง่ของความกลมของบทแล้วที่แบบว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเข้าใจเต๋มากขึ้นว่า
อืมอืม
ภาวะของเต๋ตอนเนี้ยเขาพบเจอกับอะไรมาบ้างอ่ะอืมยังชอบในแง่ของการแสดงด้วยเพราะ
อืม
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 เท่าที่สังเกตคือเสียงตรงนั้นใช้ไม่ได้เลย ต้องมีการแบบใช้สลับกันระหว่างเสียงจริงกับเสียงที่เอามาอัดใหม่
อืม ภาคอืม
ใช่กับเสียงที่มาอัดใหม่เงี้ยแล้วแบบการที่ไปแสดงในแบบฉากข้างนอกกลางคืนลมแรงขนาดนั้นอ่ะมันไม่ concentrate อ่ะ
อืม
มันเวลาเราพูดเราแทบจะไม่ได้ยินฝ่ายตรงข้ามอ่ะเรายืนห่างขนาดนั้นอ่ะอันนี้ก็คือแบบยอมรับในแบบในการแสดงของเขาทั้งคู่เลย โดยเฉพาะน้องน้องบิวกิ้นอ่ะคือแบบ เล่นแบบเล่นได้ไม่ติดขัดเลยอ่ะคือแบบอยู่เป็นแบบ
เล่นละเอียด
นักแสดงมืออาชีพมากอ่ะใช
แล้วทั้งคู่รับส่งกันดี
แล้วไหนจะเรื่องที่แบบว่าเขาถ่ายตามสถานที่ด้วยนะมันไม่ได้ต่อกัน
่ อ่ะสมมติว่าวันนี้ไปถ่ายปีสี่แล้ววันต่อมาถ่ายปีหนึ่งทำไงอ่ะ
อืม
อืม
เข้าใจปะ
มันต้องถ่ายตามสถานที่ไง
ใช่มันแบบมันไม่รู้เลยอ่ะเออมันไม่รู้เลยอ่ะว่าแบบตรงนั้นคืออะไรเกิดขึ้นบ้าง
อินโล
หรือกับรู้ตัวลาตัวลางว่ะ
เออตัว <laughs> ตีสามอะเนาะ
ก็คือกลับไปแล้วอาบน้ำไปหาหมอ
นัดหมอไว้เหรอ
หรอ
เออวันสุดท้าย
หมายถึงว่าวันสุดท้ายของการทำแผนหรือว่า
วันสุดท้ายแล้ว
ตรวจเช็ค
พี่อยากให้พวกเราจดความรู้สึก ที่เรามีต่อตัวละครที่เราเล่น
เราเคยสัญญากับโอ้ว่าถึงโอ้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ยังไม่ move on หัวแดงแล้ว
อุ้ยผมแดงแล้ว
โอ้เหมือนเดิม ตอนนั้นผมไม่คิดเลยว่าเหล้าเว้ยของพี่แฟงเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของเรา จบลง
ได้เป็นทีเอหรอ
ความรักมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆใช่ไหม
เริ่มสงสัย เริ่มสงสัยใคร
ตั้งคำถามกับความรักอีก
อืม นี่ไง ปมเรื่องงานเรื่องอะไรอาจจะนี่แหละแต่ปมความรักนะ ต้องมาหน่อย
ไม่รู้ละ อี พี ห้าถ้าจบไม่สวยนะเจอแน่โคตรด่า
มาเราติดตาม อี พี ต่อไปครับทุกคนวันนี้ก็เราก็ดึกกันมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยว
ดึงมากค่ะ
ตีสามอ่ะ
ต้อง ขอลากันไปแล้วแหละจริงๆอืม
เออนั่นแหละค่ะฝากด้วยนะคะสำหรับ แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part สอง I Promise You The Moon นะฮะสามารถรับชมได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มตรงทาง ไลน์ ที วี และรับชมย้อนหลังทาง ไลน์ ที วี เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือฝากไว้เลยสำหรับ Documentary ของเรื่องนี้จะมาทุกวันเสาร์นะคะทาง ไลน์ ที วี เช่นเดียวกันนะคะฝากติดตามผลงานของนาดาวชิ้นอื่นๆด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์
ไลค์
ไลค์
กดแชร์กด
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 Subscribe และ
Subscribe
subscribe
สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย่ สวัสดีค่ะ